วิศวกรค่ะพยาบาลสถาปนิกช่างสำรวจบัญชีแพทย์ทันตแพทย์แล้วก็ธุรกิจการบริการและการท่องเที่ยวและดิฉันคิดว่าณที่นี้ค่ะมากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นธุรกิจการบริการก็อยากจะให้ใช้โอกาสตรงนี้นะคะให้เต็มที่ซึ่งเดี๋ยวจากนี้ค่ะด้านบนเวทีของเราค่ะจะเป็นการเสวนาพิเศษภายใต้หัวข้อเรื่องการค้า การค้าชายแดนกับเขตเศรษฐกิจพิเศษซึ่งในเรื่องของการค้าไม่จำเป็นต้องเป็นสินค้าจะเป็นการบริการจะเป็นการพัฒนาในรูปแบบอุตสาหกรรมหรือนวัตกรรมใดๆก็ได้ทางนี้อยากให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกท่านนะคะได้ติดตามแล้วก็ได้ลองวิเคราะห์ดูค่ะว่าจากข้อมูลทั้งหมดที่ได้เนี่ยคุณจะสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับธุรกิจของคุณอย่างไรได้บ้าง และบนเวทีที่ขึ้นมานี้นะคะคือท่านอาจารย์สายัน จันทร์วิภาสวงศ์ค่ะท่านเองเป็นประธานอนุกรรมาธิการปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานและโลจิสติกส์สภาปฏิรูปแห่งชาติพร้อมทั้งยังเป็นผู้ที่มีความรู้ความสามารถทางด้านโลจิสติกส์ในเรื่องในเรื่องของการค้าระหว่างประเทศการค้าการส่งออกนำเข้าเนี่ยมากว่า สามสิบ ปีมาพร้อมกับท่านดรมาลินสืบสุขค่ะรองประธานหอการค้าจังหวัดสงขลาและประธานฝ่ายโลจิสติกส์วันนี้เราจะลองมาดูกันนะคะว่าจากหาดใหญ่ของเราค่ะจะไปทั่วโลกได้อย่างไรขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
สวัสดีครับท่านท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ สวัสดี ท่านผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้า คุณนงเยาว์นะครับ แล้วก็สวัสดีครับท่านรองประธานสภาอาวุโสสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณทวี เพราะจริงเช้านี้เนี่ยเขาจะต้องมีวิทยากรท่านหนึ่งนะครับเผอิญท่านติดภารกิจด่วนนะครับท่านประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดสงขลา ท่านก็เลยขออนุญาตว่าวันนี้ท่านติดภารกิจจริงๆฝากขออภัย ทีนี้อย่างไรก็ตามนะครับเราก็ยังมี ดรมารินสืบสุขนะครับซึ่งท่านเป็น รองประธานหอการค้านะครับแล้วก็ยังเป็นเจ้าของบริษัท นะครับ เอ็น แอนด์ เอ็น หาดใหญ่ทรานสปอร์ตนะครับซึ่งเป็นบริษัททางด้านโลจิสติกส์นะครับดูแลเรื่องเกี่ยวกับโลจิสติกส์ครบวงจรนะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันนะครับ ความที่ผมเป็น ประธานอนุกรรมาธิการปฏิรูปโครงสร้างพื้นฐานและโลจิสติกส์ของสภาปฏิรูปแห่งชาติ แล้วก็มีประสบการณ์การค้าระหว่างประเทศมาสักสามสิบปี ทำเรื่องโลจิสติกส์มาสักสามสิบสองปีนะครับ วันนี้ก็จะมาคุยกับผู้เชี่ยวชาญในภาคใต้นะครับว่า ตอนนี้เรามีเขตเศรษฐกิจพิเศษ ที่จังหวัดสงขลาซึ่งครอบคลุมทั้งหมดสี่ตำบลนะครับแล้วก็ตะกี้คุณทวีก็บอกว่า เศรษฐกิจพิเศษสงขลาเนี่ยไม่ค่อยเป็นประโยชน์กับสงขลาเท่าไหร่ เราก็ไปดูกันนะครับว่าในส่วนของคุณดรมารินนั้นดรมารินมองอย่างไร